สะเทือนเวทีโลกผู้บริหารเทสลาเผยกลางงาน OECD นะครับหรือองค์กร ความร่วมมือทางด้านการพัฒนานะครับ การจ่ายสินบนในไทยเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้อง บอกว่าอันนี้นะครับ โพสต์ตัวนี้เป็นโพสต์ที่เพจEV Thailand หรือรถไฟฟ้านะฮะประเทศไทยเอามาโพสต์แล้วก็มียอดแชร์นะครับจำนวนกว่า 3,000 แชร์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันมากมายนะครับว่าโอ้ จริงเหรอนะครับหรือว่าบางคนก็บอกว่าโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับหรือไปอยู่ที่ไหนมาเพิ่งรู้เหรอครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเลยบอกว่าเนี่ยครับข้อความเนี่ยนะฮะน่าจะมาจากรายการ Key Message นะครับของทาง The Standard นะครับที่มีการประมวลเอาสกู๊ปของรายการ Key Message เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆที่กัดกินสังคมไทยเนี่ยนะฮะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยฮะเอามาประมวลนะครับอยู่ในคลิปเดียวนะครับแล้วก็มีประเด็นนี้ มาด้วยนะครับมีประเด็นเรื่องทุจริตนมโรงเรียนเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็คงต้องบอกว่า เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่อ้างอิงถึงผลสัมฤทธิ์ของรัฐธรรมนูญปี 60 นะฮะซึ่งก็ชอบเอามาโพธนานะครับว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงก็คงบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ได้ไงนะครับในขณะที่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับมันยังมีเรื่องนี้ฉาวโฉ่ในเวทีระดับโลกได้ยังไงนะครับดังนั้นไม่จริงไม่จริงไม่จริงแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับที่ผ่านมานะครับเราอาจจะถูก บอกเล่าหรือก็มีเหตุการณ์อย่างเช่นการถอดถอนนายกรัฐมนตรีถึง2คนนะฮะมีการยุบพรรคการเมืองมีอะไรก็เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกของรัฐธรรมนูญที่เรารู้สึกว่าโหมันรวดเร็วดั่งใจนะครับสำหรับคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับนักการเมืองคนนั้นหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพรรคการเมืองคนนั้นนะมันรวดเร็วดั่งใจนะฮะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยฮะกรณีของพลเอกประยุทธ์ก็ดีหรือกรณีแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนนะฮะก็ดีนะครับรอดนะฮะรอดปลอดภัยนะครับก็เลยมาเป็นประเด็นตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ยที่รอดเนี่ยเพราะว่าเรามีระบบที่ดีหรือที่รอดเนี่ยมาจากกลไกเหล่านั้นเนี่ยออกแบบมาเพื่อรับใช้ใครหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่นะฮะทีนี้นะฮะเราอาจจะเป็นเราจะจำเรื่องเกี่ยวกับการจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งก็เป็นคำถามใหญ่ว่าจริงหรือเปล่านะครับกับกรณีนักการเมืองระดับใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องมาดูในระดับย่อยเนี่ยที่ทุจริตเรื่องการเลือกตั้งอะไรเนี่ยฮะดูเหมือนกลไกกกต.ก็ยังล่าช้าแต่ทีนี้มาดูระดับย่อยนะฮะย่อยลงไปอีกนะฮะซึ่งในรัฐธรรมนูญปี 60 ครับเพื่อนๆมีกลไกหนึ่งที่ออกแบบมานะครับที่เหมือนด้านหนึ่งก็เหมือนกับเป็นวางเข็มทิศประเทศไทยชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาตินะฮะแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ให้ องค์กรทางการเมืองต่างๆภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยหรือว่าองค์คาพยพต่างๆของรัฐเนี่ยดำเนินการตามไปนะฮะบางก็บอกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่จองจำเพราะว่าการวิเคราะห์การวางกรอบการวางเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยวางไว้ในสถานการณ์ที่ก่อนที่จะมีเรื่องใหญ่ๆหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดีหรือเรื่องสงครามการค้าก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วกลายเป็นกรอบในการจองจำนะฮะเป้าหมายนะฮะแทนที่เป็นเข็มทิศก็กลายเป็นกรอบในการจองจำทีนี้อยากจะมาดูนะครับให้ชวนเพื่อนไปดูนะครับในหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ชาติ มีเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งแม่งานไม่ใช่อื่นไกลก็คือปปช.ที่ดำเนินคดีแหวนบรรดานาฬิกาเพื่อนนั่นแหละครับปปช.ที่ดำเนินคดีอีกหลายคดีนะฮะที่หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับทีนี้มาดูนะครับถ้าท่านใดอยากจะเข้าไปอ่านรายงานเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์รัฐสภาเนี่ยครับสแกนตาม QR code ที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วผมอ่านแล้วก็มีโอกาสได้อภิปรายนะครับนี่ก็เข้าไปดูได้นะครับโดยเฉพาะแผนเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆอันหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดนะครับประเด็นตัวชี้วัดของแผนแม่บทคือประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะตัวแดงนะครับก็คืออยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะที่จะบรรลุเป้าหมายสีเหลืองนะครับเรียกว่า ใกล้เคียงของการบรรลุเป้าหมายนั่นแปลว่าอะไรครับเพื่อนๆนะฮะปี 62 ถึงปี 65 เราอยู่ในภาวะวิกฤตครับเพื่อนๆวิกฤตหมายถึงว่าอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้เหลือเกินนะฮะโอเคนะฮะปี 66 กับปี 67 อาจจะเข้ามาอยู่เข้าใกล้นะฮะกับการบรรลุเป้าหมายนะครับ ซึ่งตัวชี้วัดนะครับเพื่อนๆสำคัญเลยก็คือตัว CPI หรือการดัชนีการรับรู้เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันครับ เราตั้งเป้าไว้นะครับว่า ติดอันดับ 1 ใน 54 นะฮะของโลกนะครับแล้วก็มีคะแนนไม่ต่ำกว่า 50 คะแนนครับ แต่ผลที่ได้คือคะแนนอยู่ที่ 34 ถึง 36 คะแนนเท่านั้นนะครับจากที่ตั้งเป้าไว้ที่ 50 คะแนนนะครับขณะที่อันดับโลกของเรานะครับนะฮะหล่นลงไปอยู่ที่อันดับที่ 107 ถึง 110 โดยประมาณนะครับหลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมเคยตั้งคำถามนี้ในกรรมาธิการนะฮะ งบประมาณนะครับเพื่อนๆ ผลที่ได้นะครับก็คือ เขาอาจจะไปทบทวน เป้าหมายใหม่นะครับเพราะว่าเรื่องของประเด็นที่ไม่บรรลุเป้าหมายเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเขาอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ การดำเนินคดีทุจริตมีความรวดเร็วเป็นธรรมโปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาการทุจริตนะครับสองก็คือการยับยั้งนะฮะการทุจริตด้วยเพราะว่าความแม่นยำนะฮะความมีประสิทธิภาพในการดำเนินคดีเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะลดการทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่ามันจะเป็นการพูดง่ายๆคือเป็นการสร้างรายจ่ายสร้างต้นทุนของการที่จะทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่าถ้าคุณทำ คุณโดนแน่นอนนะฮะนี่ดูนะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับในปี 62 นะฮะ 63 แดงเลยนะครับแดงหมายความว่าอะไรครับแดงหมายความว่าอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับหรือห่างไกลจากเป้าหมายเหลือเกินนะฮะมาปี 64 ถึง 67 นะฮะที่เป็นสีส้มก็ยังเป็นภาวะที่ เรียกว่าไม่บรรลุเป้าหมายอยู่ คือเพื่อนๆไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับย้อนกลับไป ที่ก่อนหน้านี้ที่มี QR code นะครับเข้าไปอ่านรายงานได้นะครับ ดูที่สารบัญก็ได้รายงานฉบับนั้นมีเรื่องเกี่ยวกับ ยุทธศาสตร์ชาติหลายเป้าหมายด้วยกันนะครับก็ลองไปดูเรื่องเป้าหมายเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันดูนะครับอันนี้ก็คงเป็นตอบโจทย์แล้วครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงจริงหรือเปล่าองค์คาพยพต่างๆที่ออกแบบ อยู่ภายใต้กลไกของรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะมัน ทำงานได้จริงหรือไม่นะฮะต้องไม่ลืมครับเพื่อนๆ ผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับว่า กระบวนการในการถอดถอนองค์กรอิสระนะครับที่จะทำหน้าที่นะครับในการที่จะแก้ปัญหาหรือการจัดความสัมพันธ์หรือการตรวจสอบถ่วงดุลองค์คาพยพต่างๆของรัฐเนี่ย มัน ไม่มีนะครับเราไม่สามารถถอดถอนกกต.ได้ไม่เหมือนรัฐธรรมนูญปี 50 หรือปี 40 นะฮะ 40 ก็ใช้ล่ารายชื่อนะฮะ 50,000 ชื่อสามารถยื่นเพื่อขอให้มีการถอดถอนกกต.ได้นะครับหรือปี 50 เนี่ยลดลงเหลือ 20,000 ชื่อเท่านั้นนะครับในขณะที่ ปี 60 ที่ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยฮะ นะฮะเหมือนมีกลไกเป็นผ้ายันนะฮะให้องค์กรอิสระนะฮะสามารถอยู่ยั้งยืนยงได้นะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยก็สะท้อนจากกลไกของตัวของรัฐธรรมนูญเองที่มีออกแบบให้มีแผนยุทธศาสตร์ชาตินะฮะ และวางเป้าหมายให้สำเร็จผลและสุดท้ายและไอ้เป้าหมายอันหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันเนี่ยฮะมันไม่เข้าใกล้เลยนะครับอยู่ในภาวะวิกฤตหรือเสี่ยงที่จะ วิกฤตด้วยซ้ำจากเป้าหมายอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายเสียเหลือเกินนะครับนี่ก็เป็นผมคิดว่านะครับตื่นเถอะครับตื่นเถอะครับว่า อย่าไปหลงอยู่กับในวาทกรรมของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงอย่าไปหลงอยู่กับการแก้ปัญหานะครับที่มีตัวอย่างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตัวอย่างของการจัดการเนี่ยก็เป็นการจัดการภายใต้จะเรียกว่าสงครามนิติสงครามก็ได้นะครับก็คือเล่นงานฝ่ายตรงข้ามในขณะที่ฝั่งตัวเองนะฮะก็รอดนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็ดีหรือพลเอกประวิตรก็ดีนะฮะก็รอดนะฮะพลเอกประยุทธ์นี่โดนร้องหลายครั้งก็รอดมาทุกครั้งนะครับคำถามที่สุดเลยนะครับมันก็มีภาษิตนะฮะเกี่ยวกับกฎหมายนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่ยั้งยืนยงมาก็ได้ก็คือกฎหมายก็เหมือนใยแมงมุมนะฮะ ที่อ่อนแรงนะครับคือเรียกว่าดักจับได้แต่เพียงแค่พวกที่อ่อนแรงนะครับแต่ว่า มันก็จะคนที่แข็งแรงเนี่ยก็รอดพ้นนะเราก็เห็นอยู่ประจำแล้วถ้าหากว่าหลุดพ้นจากบริบททางการเมืองที่อาจจะมีการจัดการบ้างในพื้นที่ของความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยถ้าไปดูใน ภาพทั่วไปเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นผ่านการชี้วัดนะฮะผ่านการประเมินนะฮะของดัชนีชี้วัดอย่างหรือว่า CPI เนี่ยหรือเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติของเขาเองก็ดี